สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และวันนี้ลี่จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู ชานมไต้หวัน สูตรไม่ใส่ครีมเทียมแบบชงแก้วต่อแก้วรสชาติเข้มข้น พร้อมแล้วเราไปทำกันเลยดีกว่าจ้า ใช้ชาอัสสัมของไทยชาแบรนด์ค่ะ ราคาไม่แพงถุงนี้ราคา 80 บาทปริมาณ 250 กรัม เดี๋ยวให้ดูลักษณะใบชาค่ะ จะเป็นแบบบดละเอียดแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมแบบชาไต้หวันที่เป็นที่นิยมในท้องตลาด ใช้กับเครื่องชงตัวใหญ่ได้หรือจะใช้ถุงกรองชาแบบเราก็ได้ค่ะ ถุงกรองชาลวกทำความสะอาดด้วยน้ำร้อนก่อนใช้งานครั้งแรกของวัน เริ่มกันที่แก้ว 16 ออนซ์นะคะ ตักชาอัสสัมของไทยชาแบรนด์ 1 ช้อนโต๊ะแบบพูนๆเลยค่ะ น้ำร้อน 130 ml ชักชาสลับไปมา 3-4 รอบนะคะ แล้วก็แช่ชาเอาไว้ 3 นาทีค่ะ เพื่อรสชาที่เข้มข้น จากนั้นก็บีบสกัดน้ำชาได้อยู่ที่ประมาณ 100 ml นะคะ เพื่อความเข้มข้นของรสชาลี่จะไม่ใส่นมข้นหวานนะคะ จะใส่เป็นน้ำเชื่อม 25 ml แทนค่ะ เพื่อช่วยให้รสชาโดดเด่นขึ้น ไม่อย่างนั้นกลิ่นนมจะแรงเกินไปค่ะ นมข้นจืดเพิ่มความมัน 25 ml นะคะ หรือถ้าใครชอบมันมากๆกว่านี้สามารถเพิ่มครีมเทียม 1 ช้อนชาได้ค่ะ แต่ตัวนี้ลี่เน้นรสชาให้เข้มข้น ก็จะได้ชาไต้หวันสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ ตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้ว 16 ออนซ์เลยค่ะ แก้วนี้เราก็จะเทแบบเบสิกนะคะ ลงไปแบบนี้เลยไม่ได้ใส่อะไรท็อปปิ้งเพิ่มทั้งนั้น แล้วก็ปิดฝาแก้วพร้อมเสิร์ฟได้เลย สีชาน่ากินเชียวต่อกันที่แก้ว 18 ออนซ์ ตักผงชาอัสสัมของไทยชาแบรนด์ที่ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งแบบพูนๆจ้า จากนั้นเราก็จะใส่น้ำร้อนลงไป 160 ml ชักชา 3-4 รอบ แช่ชาไว้ 3 นาทีด้วยนะจ๊ะ เพื่อความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็บีบสกัดน้ำชาได้ 125 ml ค่ะ เราก็จะเพิ่มความหวานด้วยน้ำเชื่อมเหมือนเดิมนะคะ 30 ml ค่ะ จากนั้นก็ต่อด้วยนมข้นจืดเพิ่มความมันที่ 30 ml เท่ากัน สูตรนี้น้ำเชื่อมกับนมข้นจืดเราจะใส่เท่ากันตลอดนะคะ ถามว่าใช้น้ำตาลได้ไหม ส่วนตัวลองแล้วมันหวานแหลมแบบแหลมโดดขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่ถ้าเป็นรสน้ำเชื่อมอะค่ะ จะมีความชาที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น แต่อันนี้เพื่อนๆปรับตามชอบได้นะคะ ถ้าจะใส่น้ำตาลก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นแก้วนี้ลี่ก็จะ top ด้วยฟองนมขาวๆนุ่มๆนะคะ เพิ่มความน่ากินให้กับชาไต้หวัน แล้วก็ช่วยให้การถ่ายรูปออกมาเนี่ยมันดูแบบสวยมากยิ่งขึ้นจ้า จากนั้นเราก็จะโรยน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลอ้อยนะคะ ครึ่งช้อนชาพอสำหรับตกแต่งจ้า แก้วขนาด 22 ออนซ์ เราจะตักผงชาอัสสัมของไทยชาแบรนด์ 2 ช้อนโต๊ะแบบพูนๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่น้ำร้อนที่ 180 ml ชักชาสลับไปมา 3-4 รอบนะคะ แช่ชาเอาไว้ 3 นาทีจ้า แล้วก็มาบีบสกัดน้ำชาจะได้อยู่ที่ประมาณ 140 ml ค่อนข้างจะต้องออกแรงบีบชาเยอะนิดนึงนะคะ เพราะอยากให้ชาเข้มหรือถ้าเกิดใครไม่อยากบีบแรงนะคะ ก็สามารถใส่น้ำร้อนไปที่ 190 ml ในตอนแรกได้ค่ะ จะบีบง่ายขึ้น นมข้นจืดเราจะใส่ลงไป 35 ml แต่แก้วนี้จะทำแยก 2 ชั้นนะคะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ 35 ml เท่ากันกับนมข้นจืด ทีนี้ก็มาผสมชั้นล่างให้ละลายเข้ากันก่อนค่ะ ให้น้ำเชื่อมเนี่ยเขาละลายเข้ากับนมข้นจืดดีก่อน ถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้น้ำเชื่อมแช่เย็นก็จะละลายง่ายขึ้นมากกว่านะคะ แต่ถ้าแช่เย็นไว้ก็จะหนืดค่ะ คนนานนิดนึง จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะ ลดช่องว่างของน้ำแข็งให้เหลือน้อยที่สุดด้วยค่ะ เพื่อที่เวลาเทออกมาเขาจะได้แยกชั้นให้เราง่ายๆ จากนั้นก็เทชาไต้หวันไทยชาแบรนด์วนด้านบนช้าๆ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ แล้วก็ปิดฝาแก้วได้เลย เรียบร้อยน่ากินมากๆ เรามาชิมแก้ว 16 ออนซ์กันก่อนนะคะ เพราะว่าผสมกันเรียบร้อยแล้วค่ะ คนง่ายดี รสชาติจะได้ความชาเด่นนำชัดขึ้นมาเลยนะทุกคน จากนั้นก็จะตามด้วยรสความหวานกลางๆกำลังดี แล้วก็รสมันเนี่ยน้อยที่สุดเลยค่ะ อย่างสุดท้ายคือลี่ไม่เน้นมันเลยนะ แก้วนี้ต้องบอกไว้ก่อน ถ้าเกิดใครชอบหวานมัน ให้เพิ่มน้ำเชื่อมและครีมเทียม หรือน้ำเชื่อมกับนมข้นจืดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครชอบรสชาติเข้มข้นสะใจ สูตรนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับแก้วมีฟองนมรสชาติต่างกันไหมไม่ได้ต่างนะคะ เพราะว่าเวลาเราดูดเนี่ยเราจะดูดแค่ชาไต้หวันข้างล่าง ถ้าเราชอบชาเข้ม แต่กรณีที่เราอยากได้ texture ความมันเพิ่มขึ้น ให้เราลากหลอดขึ้นมาด้านบนแล้วดูดตั้งแต่ฟองนมลงไปข้างล่าง จะมีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ความมันความลาเต้ของนมเยอะขึ้นค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ สามารถเลือกทำแล้วก็เลือกปรับรสชาติให้เข้ากับลูกค้าที่ร้านเราได้เลยนะจ๊ะสำหรับชาไต้หวันหรือชาอัสสัมหาซื้อได้ที่เพจไทยชาแบรนด์ค่ะ เดี๋ยวลิจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปอีกทีหนึ่งขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเจอกัน บ๊ายบาย